สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองเจาะลึกแนวคิดน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เป็นเหมือนนิยายเลยนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องของนักธุรกิจหญิง ศิลปิน แล้วก็เจอชายลึกลับที่ชื่อมิสเตอร์ไรลี่ดูเหมือนคนไร้บ้าน แต่จริง ๆ เป็นเศรษฐีพันล้าน
อ๋อ ครับ
แล้วก็มี The Spellbinder นักพูดสร้างแรงบันดาลใจอีกคน เดินทางไปหลายที่เลยค่ะ มอริเชียส โรม อะไรแบบนี้ เพื่อเรียนรู้เรื่องตื่นตี5การปรับความคิด
ใช่ครับ คือวิธีเล่าเรื่องผ่านการผจญภัยนี่มันน่าสนใจนะ มันทำให้หลักการที่อาจจะดูซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายขึ้น
จริงค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญกันดูว่า จริง ๆ แล้วเขาอยากจะสื่ออะไรกันแน่
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันเลยเนาะ จุดสำคัญแรกสุดก็คือชื่อเรื่องเลย The 5 AM Club หรือชมรมตี5นั่นเอง
ครับ
เขามีสโลแกนว่า Own your morning, elevate your life
เป็นเจ้าของยามเช้า ยกระดับชีวิตคุณประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ไอเดียหลักๆ ก็คือการตื่นตี5นี่แหละ เป็นช่วงเวลาพิเศษมากๆ ที่มันยังเงียบไม่มีอะไรกวน Hour ไว้พัฒนาตัวเองก่อนที่โลกภายนอกจะวุ่นวาย
มันคือการชิงความได้เปรียบตั้งแต่เริ่มวันเลยนะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า Digital Distraction เยอะมาก
อ๋อ พวกมือถือโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ แล้วก็มีความฉาบฉวยที่มันทำลายสมาธิเรา ทำลายการคิดลึกๆของเราไป
อืม จริงค่ะ
การตื่นเช้ามาเลยเหมือนการสร้างเกราะป้องกันสินทรัพย์ทางปัญญาของเราไว้ก่อน
สินทรัพย์ทางปัญญาหมายถึงพวกความสามารถในการคิด การโฟกัสอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ความคิดสร้างสรรค์ด้วย
แล้วในชั่วโมงที่ว่าเนี่ยเขามีสูตรแนะนำด้วยนะคะ คือสูตร 20 20 20 ชอบมากเลยมันชัดเจนดี
อ๋อครับครับ แบ่งเวลายังไงนะ
20 นาทีแรก เคลื่อนไหวออกกำลังกายให้เหงื่อออกนิดหน่อย
อืม ให้ตื่นตัว
20 นาทีต่อมา ใคร่ครวญอาจจะเขียนบันทึก วางแผนหรือนั่งสมาธิก็ได้
ครับ ทบทวนตัวเอง
และ 20 นาทีสุดท้ายเติบโตค่ะ อ่านหนังสือเรียนรู้อะไรใหม่
อ๋อ ครบเลยนะ ทั้งกายใจสมอง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า 4 อาณาจักรภายใน
The Four Interior Empires
ค่ะ ที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน มีอะไรบ้างนะคะ
ครับก็มี mindset คือความคิดทัศนคติ
ค่ะ
heart set เรื่องของจิตใจ อารมณ์ ความสัมพันธ์
อือหือ
health set ก็คือสุขภาพกายความแข็งแรง
ค่ะ
และสุดท้าย soul set คือเรื่องจิตวิญญาณ การเชื่อมโยงกับคุณค่าหรือเป้าหมายลึกๆ ในชีวิต
อ๋อ คือต้อง balance ทั้ง 4 อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นเลิศแบบยั่งยืน
ถูกต้องครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็ไม่สมบูรณ์
อีกเรื่องที่เขาเน้นมากๆก็คือการสร้างนิสัยเนาะ
ใช่เลยครับ
ในเรื่องก็มีตัวละครที่ต้องฝืนตัวเองเหมือนกัน เขาบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย66 วัน
ครับ The 66 day minimum
ถึงจะทำให้นิสัยใหม่มันติดตัวจริงๆ เขาแบ่งเป็น 3 ระยะด้วย
อืม มีอะไรบ้างครับ
ระยะแรกคือทำลาย destruction คือเลิกนิสัยเก่า
ครับผม
ระยะ 2 คือติดตั้ง installation ช่วงนี้แหละที่ยากที่จะรู้สึกสับสนวุ่นวาย
ใช่ใช่ช่วงนี้จะฝืนๆหน่อย
และสุดท้ายก็คือผสานรวม integration คือนิสัยใหม่กลายเป็นเรื่องปกติเป็นอัตโนมัติไปเลย
หัวใจสำคัญจริง ๆ คือความสม่ำเสมอเนาะไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบแต่ต้องลงมือทำเหมือนที่ตัวละคร
ใช่ค่ะ
The Spellbinder บอกไว้ว่า การลงมือทำเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันมีค่ากว่าความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยทำ
โห คมมากค่ะ
ครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากคนที่ชอบโทษนั่นโทษนี่เป็นเหยื่อ victim
ค่ะ
มาเป็นผู้ชนะ victor ที่แบบว่ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
อืมอืมอืมแล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือเรื่องการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อครับ วงจรคู่แห่งประสิทธิภาพชั้นยอด
ใช่ค่ะ Twin Cycles of Elite Performance เขาบอกว่าไม่ใช่การอัดงานหนักตลอดเวลานะแต่เป็นการสลับกันระหว่างช่วงที่ทำงานเข้มข้นมาก
ครับผม
ๆ โฟกัสสุด
High Excellence Cycle
ๆ เต็มที่จริง ๆ เติมพลังให้เต็มที่
Deep Refueling Cycle
เพื่อไม่ให้หมดไฟแล้วก็รักษาฟอร์มได้นาน
ใช่เลยการพักผ่อนกลายเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จไปเลยในมุมมองนี้ ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา
ๆ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่ได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำสม่ำเสมอเนาะ
ครับ ผม
โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากตอนเช้าตรู่แล้วก็การปรับ mindset ของเราให้พร้อมเรียนรู้เสมอ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะ ที่เรื่องนี้ทิ้งท้ายไว้ให้คิด
ค่ะ ยังไงคะ
คือคำถามเกี่ยวกับความสำเร็จที่แท้จริงอะครับ ในเรื่องเขาก็ยกตัวอย่างคานธีแม่ชีเทเรซา
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่ตัวละครเศรษฐีเองที่บอกว่าบริจาคสมบัติส่วนใหญ่ไปแล้ว
อืม
มันทำให้เราเอ๊ะ หรือว่าความร่ำรวยความสำเร็จจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียว
อาจจะเป็นเรื่องความสงบภายใน
ครับ อาจจะเป็นการค้นพบความสงบภายใน หรือ soul set ที่ว่า หรือการได้ช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นเรื่องของ heart set
โห เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ครับ